สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันที่ประเสริฐผลสกลนครอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินจะพามาชม รถเก๋งอีโคคาร์ขนาดเล็กนะคะ ราคาเบาๆเนาะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ก็สามารถเข้ามาชมรถได้นะคะนะจะเป็นรุ่นไหนนั้นมาดูกันนะคะ นี่เลย ก็จะเป็นตัวนี้นะคะรถ มิตซูบิชิมิราจนะคะคันนี้เลย ราคาเบาๆค่ะ ส่งสบายๆ ตัวนี้ก็ ออกรถ ไม่ยุ่งยากนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถออกรถได้นะคะ พร้อมกับเงื่อนไขพิเศษอีกมากมายจากทางบริษัทเราเลยเนาะ ตัวนี้ เข้ามาดูเข้ามาชมกันได้นะคะ ใครสนใจก็ inbox สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนเบาๆสบายๆ จัดทรงได้สวยค่ะ คันนี้ มีไฟ daylight ไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ในส่วนนี้ก็ ลงแม็กให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้า เข้ามาชมกันได้นะคะ ใครสนใจก็สามารถเข้ามาชมหรือทดลองขับได้ที่บริษัทเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ